กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่อง TF Thai Channel เนื่องในโอกาสครบรอบ หนึ่ง ปีของช่อง คลิปนี้จะมาพูดถึงกลุ่มตัวละครที่มีการ request เข้ามาตั้งแต่ปีก่อน ซึ่งผมได้มีโอกาสทำในปีนี้ คลิปนี้จะพาทุกคนมาย้อนรอยเรื่องราวตั้งแต่ต้นกำเนิด จนถึงปัจจุบันของเหล่า Dinobot เหล่าจักรกลไดโนเสาร์จากฝ่ายออโตบอทในโลก Transformers ที่มากด้วยพละกำลังและความเกรี้ยวกราดแต่แลกมาด้วยสติปัญญาที่อาจไม่ได้ดีเลิศเท่าไหร่นัก ก่อนที่เราจะเรียกพวกเขาว่า Dinobot ได้อย่างเต็มปาก สมัยก่อนที่จะเป็น Transformers พวกเขาเคยเป็นของเล่นในไลน์ไดอะโคนของทาคาร่าโทมี่มาก่อน ในชื่อของเล่นไดโนเสาร์โลโบก่อนที่ในเวลาต่อมาทาง Hasbro จะทำการซื้อของเล่นหุ่นแปลงร่างจากทางทาคาร่าโทมี่มาดัดแปลงและเขียนเรื่องราวใหม่ให้กลายเป็น Transformers Hasbro ได้นำเหล่าไดโนเสาร์โลโบมาแปลงโฉม มอบชื่อใหม่ ให้กลายเป็นนักรบจักรกลไดโนเสาร์แห่งฝ่ายออโตบอทที่เรียกกันว่า Dinobot นั่นเอง Dinobot กลุ่มนักรบไดโนเสาร์จอมพลังที่มีทั้งความเย่อหยิ่ง ไม่ฟังผู้อื่น และสติปัญญาที่ไม่ได้ฉลาดเลิศเกินออโตบอททั่วไป ในบางครั้งก็เป็นพวกหัวกบฏที่ไม่แยแสต่อออปติมัสไพรม์และมักดื้อดึงจนเป็นปัญหาต่อฝ่ายตนเอง สมาชิกหลักของทีม Dinobot ประกอบด้วยหุ่นยนต์ทั้ง ห้า ตัว ได้แก่กิมล็อก หัวหน้าทีมผู้มากด้วยพละกำลัง แปลงร่างเป็นไทแรนโนซอรัสเล็ก สแล็กไทรเซราทอปจอมอารมณ์ร้าย ที่ในภายหลังจะเป็นตัวละครที่ถูกเปลี่ยนชื่อใหม่ สเลิร์บอนโตซอรัสนิสัยซื่อที่เรียกว่าสมองทึบสุดในกลุ่มก็ว่าได้ สนาว สเตโกซอรัสเป็นจอมหงุดหงิด และสวูปเทอราโนดอน ผู้เป็นมิตรสุดในบรรดา Dinobot นอกจาก Dinobot ห้า ตัวหลักที่เราพบเห็นปรากฏในสื่อต่างๆบ่อยครั้ง ยังมี Dinobot ตัวอื่นๆที่ปรากฏในสื่อต่างๆ แต่ก็ไม่ได้เป็นตัวหลักให้กับทีมอยู่บ้าง ได้แก่แพดเดิลแปลงร่างเป็นอีลาสโมซอรัส เป็น Dinobot ที่นิสัยดีและเป็นมิตรกว่า Dinobot ตัวอื่นๆ ปรากฏเรื่องราวของเขาในหนังสือ Transformer Legend ที่เป็นหนังสือรวมเรื่องสั้น Transformer สกา แองไคโลซอรัส แพทย์ประจำทีมจากจักรวาลคอมิก ไอ ดี ดับเบิลยู สองพันห้า เป็นคนที่ทำการสแกนร่างไดโนเสาร์ให้กับทีมของตน แต่ความโชคร้ายคือเขาก็ต้องจบชีวิตลงด้วยน้ำมือของเพื่อนร่วมทีมที่อาละวาดอย่างคลุ้มคลั่งเนื่องจากไม่สามารถควบคุมร่างได้ สเตรฟ Dinobot จากจักรวาลคอมิก ไอ ดี ดับเบิลยู สองพันห้า ที่แปลงร่างเป็นสัตว์ประหลาดคอยาวสองหัว เป็นคนจากดาวคามินัสทั้งชื่อสเตฟยังเป็นชื่อให้กับเทอราโนดอนสองหัวในภาพยนตร์ Age of Extinction ด้วยสแลชเวโลซีแรปเตอร์ปรากฏทั้งใน concept art เดิมของภาพยนตร์ Age of Extinction และได้เป็นตัวละครฝั่ง Generation ให้กับของเล่นในไลน์ปี สองพันสิบแปด สคอน สไปโนซอรัสจากภาพยนตร์ Age of Extinction กริมมาสเตอร์ สไตลาโคซอรัสที่ในประวัติของเล่น United X ได้เล่าว่าเขาคือคาคุริวที่ถูกสตาร์เซเบอร์ช่วยเอาไว้ และได้แปรพักมาอยู่กับฝ่ายออโตบอทพร้อมความสามารถในการควบคุมโดรนไดโนเสาร์อีก สี่ ตัว ในการรวมร่างเป็น Power Core Combination และ Dinobot ที่ไม่ปรากฏดีไซน์ แต่ก็มีการเล่าถึงใน Transformer Role Play Game อย่าง Snapbeak ที่แปลงเป็น Oviraptor และ Sneer Snipe และ Snap ที่แปลงร่างเป็น Troodon บทบาทของ Dinobot เริ่มต้นขึ้นในปี พันเก้า ร้อยแปดสิบสี่ ควบบทบาทจาก สอง สื่อยุคแรก ทั้ง comic จากสำนักพิมพ์มาเวลและแอนิเมชัน Transformers จี วัน ใน comic Marvel ของฝั่งอเมริกา เรื่องราวของเหล่า Dinobot เริ่มต้นขึ้นในการเดินทางร่วมกับยานอาร์ค พวกเขามีต้นกำเนิดมาจากไซเบอร์ทรอน กลุ่มนักรบนอกกฎหมายที่ไม่เห็นด้วยในการที่มีออปติมัสไพรม์เป็นผู้นำ ถึงกระนั้น เมื่อยานอาร์คตกลงบนโลกเมื่อ สี่ ล้านปีที่แล้ว โปรแกรมของยานอาร์คก็ได้ทำการปลุกนักรบทั้ง ห้า ขึ้นมา ให้ออกปฏิบัติการยับยั้งช็อคเวฟที่เดินทางมาถึงแดนเถื่อน ดินแดนห่างไกลที่เต็มไปด้วยไดโนเสาร์ โปรแกรมของยานอาร์คได้ทำการมอบร่างจำแลงที่อ้างอิงตามไดโนเสาร์บนเกาะให้กับเหล่านักรบทั้ง ห้า กำเนิดเป็นกลุ่ม Dinobot เข้าต่อสู้กับช็อคเวฟ Dinobot สามารถจัดการกับช็อคเวฟและฝังเขาไว้ใต้ก้อนหินที่ถล่มลงมาได้ แต่พวกเขาก็ต้องตกลงไปในบ่อน้ำมัน และถูกฝังไว้ด้วยเช่นกัน ก่อนที่แรชเชตจะมาพาพวกเขาออกจากบ่อน้ำมันในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ เคยมีช่วงหนึ่งของ comic Marvel ที่กิมล็อกขึ้นเป็นผู้นำออโตบอทแทนที่ออปติมัสไพรม์ที่ตายไปแล้ว ด้วยมุมมองของกิมล็อกที่มองว่าผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดสมควรได้เป็นผู้นำ ทำให้ลูกทีมออโตบอทหลายคนต่างคัดค้านกันอย่างไม่เห็นชอบ จนกิมล็อกสามารถทำการหยุดการลุกรานของซิปติคอนเพื่อช่วยเหลือราเชลเบเกอร์ ทำให้ออโตบอทคนอื่นๆ เริ่มยอมรับกิมล็อกในฐานะผู้นำคนใหม่ แต่ก็ไม่ต้องกังวล เพราะออปติมัสเองก็จะถูกชุบขึ้นมากำเนิดใหม่เป็น Power Master Optimus Prime นั่นเอง ในปี สองพันสิบเก้า และปี สองพันยี่สิบ ก็มีการตีพิมพ์ comic Transformers แปดสิบสี่ โดยสำนักพิมพ์ ไอ ดี ดับเบิลยู เนื่องในโอกาสครบรอบ สามสิบห้า ปี Transformers โดยจัดให้ comic หัวนี้อยู่ในจักรวาลเดียวกับ comic Marvel Transformers ในฝั่งอเมริกา ที่เคยตีพิมพ์เมื่อครั้งอดีต ซึ่งจะมีการเปิดเผยร่างแปลงตอนอยู่ไซเบอร์ทรอนของเหล่า Dinobot ที่แปลงเป็นพาหนะรถยนต์เหมือนหุ่นทั่วไป ก่อนจะได้รับการสแกนร่างเป็นไดโนเสาร์และถูกส่งมาต่อสู้กับช็อคเวฟที่แดนเถื่อน ซึ่งใน comic ก็มีการวาดขยายฉากสู้กับช็อคเวฟขึ้นมาใหม่ และเป็นอีกปัจจัยที่ทำให้เกิดของเล่นชุด Generation Comic ที่จำหน่ายในปี สองพันยี่สิบสี่ ขึ้นมา ในซีรีส์แอนิเมชัน Transformers จี วัน การ์ตูนทางโทรทัศน์เรื่องแรกของ Transformers จุดกำเนิด Dinobot เริ่มต้นจากการที่ออโตบอทพบฟอสซิลไดโนเสาร์ วิลแจ็คกับแรชเชตจึงช่วยกันสร้างหุ่นยนต์ที่เลียนแบบไดโนเสาร์ขึ้นมา เพื่อหวังเป็นกำลังสู้ศึกกับฝ่ายดิเซปติคอน พวกเขาได้สร้างกิมล็อก สแล็ก และสเลิร์ขึ้นมาก่อน ทำให้ Dinobot ในการ์ตูนจัดว่ามีต้นกำเนิดแตกต่างจากใน comic อย่างมาก ซึ่งในปัจจุบันก็มีน้อยสื่อที่จะให้กำเนิด Dinobot จากการถูกหุ่นด้วยกันสร้างขึ้นมา ในช่วงแรกที่สร้าง Dinobot กลุ่มแรก ออโตบอทก็ต้องประสบปัญหาที่ไม่สามารถควบคุม Dinobot ได้ แต่วิลแจ็คนักวิทยาศาสตร์ก็ได้สร้างชิ้นส่วนหน่วยความจำขึ้นมา เพื่อมอบสติปัญญาให้กับ Dinobot กลุ่มแรก ทำให้พวกเขาสามารถพูดและเข้าใจในภาษาได้ ในตอน War of the Dinobot เมกาทรอนได้คิดอุบายเป่าหู Dinobot ให้เชื่อว่าพวกตนเหนือกว่าออปติมัสไพรม์ทำให้ Dinobot หันมากบฏต่อออปติมัส ทั้งยังเป็นตอนที่ฝ่ายออโตบอทได้สร้าง Dinobot เพิ่มขึ้นมาอีก สอง ตัว คือสวูปและสนาว ที่มาช่วยต่อกรกับพวกกิมล็อกที่จับออปติมัสไพรม์ไป แต่ออปติมัสก็สามารถเอาชนะใจกิมล็อกได้ เมื่อออปติมัสเข้าไปปกป้องกิมล็อกจากการระเบิดทำให้กิมล็อกประจักษ์ในความแข็งแกร่งของออปติมัสไพรม์ในฐานะผู้นำและเลือกจะอยู่ฝ่ายออโตบอทเพื่อช่วยออปติมัสต่อกรกับฝ่ายดิเซปติคอน บทบาทของเหล่า Dinobot ในแอนิเมชัน Transformers จี วัน ถือว่าเป็นตัวละครที่แข็งแกร่งไร้เทียมทาน แม้จะสมองน้อย แต่ก็เป็นกำลังรบในยามยากได้ดีทำให้พวกเขากลายเป็นขวัญใจเด็กๆในช่วงเวลานั้นอย่างมาก ทั้งยังเป็นตัวละครที่ไม่ได้ถูกเขี่ยทิ้ง แม้จะออกอากาศถึงซีซั่นสามแล้วก็ตาม ชื่อของ Dinobot ไม่ใช่แค่ชื่อกลุ่มหุ่นยนต์ไดโนเสาร์จาก Generation วัน แต่มันยังเคยเป็นชื่อที่มอบให้กับตัวละครจาก Transformers Beast Wars ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก Dinobot แห่งฝ่ายเพเดคอน อดีตลูกน้องของเมกาทรอนที่ถูกขับไล่ และแปรพักตร์มาอยู่กับเหล่าแม็กซิมัลแปลงร่างเป็นเวโลซีแรปเตอร์ ทั้งยังเคยมีของเล่นของกิมล็อกที่เคยมีร่างแปลเป็นเวโลซีแรปเตอร์ตาม Dinobot ในลายของเล่นของ Transformers Beast Wars อีกด้วย ใน comic Dreamwave ได้นำเสนอว่าเหล่า Dinobot เป็นหนึ่งในสมาชิกของหน่วย Lightning Strike Coalition ซึ่งชื่อของพวกเขาจะเขียนด้วยตัว Y แทนการสะกดด้วยตัว I ซึ่งการสะกดชื่อด้วยตัว Y นี่เอง จะกลายเป็นรากฐานให้กับ comic จากค่ายอื่นๆในอนาคตอันใกล้นี้ comic ไอ ดี ดับเบิลยู สองพันห้า ชื่อ Dinobot ที่สะกดด้วยตัว Y ก็ถูกนำมาใช้เป็นชื่อให้กับทีมในช่วงแรก พวกเขาเป็นสมาชิกของกลุ่ม Primal Vanguard กลุ่มองค์กรที่คอยดูแลความสงบนอกดาวไซเบอร์ทรอน Dinobot ในจักรวาล comic ไอ ดี ดับเบิลยู สองพันห้า ไม่ได้เป็นทีมที่ดีเท่าไหร่นัก พวกเขาเป็นพวกนอกคอก กลุ่มทหารที่ทำงานนอกกฎหมาย ถึงจะไม่ใช่ฮีโร่ที่ดี แต่พวกเขาก็เป็นนักรบที่มากด้วยฝีมือ ในตอนแรกสมาชิก Dinobot มีด้วยกันทั้งหมด หก คน โดยมีสกาเป็นแพทย์ในทีมที่เป็นคนมอบโหมดทางเลือกในร่าง monster คล้ายกับไดโนเสาร์ให้กับเพื่อนๆ แต่เคราะห์ร้ายที่สกาถูกสังหารด้วยฝีมือของเพื่อนร่วมทีมที่คลุ้มคลั่งในโหมดทางเลือกที่แปลงเป็นสัตว์ประหลาดของไซเบอร์ทรอนเช่นกัน ก่อนที่ฝ่ายออโตบอทจะหาทางรักษาโหมดทางเลือกของพวกเขาให้หายจากการคลุ้มคลั่งได้ และเป็นกำลังรบสำคัญที่ช่วยออโตบอทสู้ศึกกับเมกาทรอนในช่วงมหาสงคราม พวก Dinobot เคยสะกดรอยตามช็อคเวฟมาที่โลกในยุคก่อนประวัติศาสตร์เมื่อ หนึ่งหมื่น ปีที่แล้ว แล้วทำการสแกนร่างจากซากฟอสซิลของไดโนเสาร์เพื่อปรับตัวเข้ากับสนามพลังเอเนอร์จอนบนโลก และได้เข้าปะทะกับช็อคเวฟคล้ายกับใน comic ของมาเวล แต่ก็ต้องลงเอยด้วยเคราะห์กรรมที่พ่ายแพ้ต่อช็อคเวฟเช่นกันหนำซ้ำยังถูกภูเขาไฟที่ระเบิดกลบร่างของพวก Dinobot ไว้ใต้ดินจนถูกมนุษย์ขุดขึ้นมาในโลกยุคปัจจุบัน หลังการต่อสู้ครั้งใหญ่กับสกอร์ปนอกและช็อคเวฟบนโลกมนุษย์ในโลกยุคปัจจุบัน กิมล็อกได้ถูกคุมขังที่เรือนจำกาวรัตนาย โดยกิมล็อกยอมโดนจับกลุ่มแลกกับการให้อัลต้าแมกนัสถอนไม้จับเพื่อนๆ Dinobot คนอื่นๆแทน หลังจากที่ถูกปลดปล่อยออกจากคุก กิมล็อกก็ได้กลายเป็นคนที่มีอาการทางจิตอย่างรุนแรง เขาได้รับความเสียหายที่สมองจากการทรมานระหว่างถูกคุมขัง แต่เขาก็ได้บ้านใหม่ อยู่ร่วมกับทีมสกาเวนเจอร์ เหล่าดิเซปติคอนหมีทัพที่ดูแลกิมล็อกเสมือนคนในครอบครัว สแล็ก สเลิร์ต สนาว และสวูป ติดตามกลุ่มออโตบอทกลับมาที่ไซเบอร์ทรอนในช่วงการฟื้นฟู โดยมีสแล็กไทเซราทอปเป็นผู้นำทีม Dinobot คนใหม่ พร้อมเปลี่ยนชื่อทีมเป็น Dinobot ที่ทำการสะกดด้วยตัว I แทน ซีรีส์ Transformers Animated ได้นำกลุ่ม Dinobot กลับมาปรากฏตัวในซีรีส์ แต่จะมีเพียง สาม ตัวเท่านั้น ได้แก่กิมล็อก Dinobot ตัวเดียวในทีมที่สามารถพูดได้ สวูป เทอราโดดอน และไทเซราทอปที่มีชื่อว่าสนาว ซึ่งชื่อสนาวตามหลักคือชื่อของ Dinobot พันธุ์สเตโกซอรัสจากใน Transformers จี วัน แต่ด้วยความที่ทาง Hasbro ค้นพบว่าคำว่าสแลกกลายเป็นคำแสลงในเชิงลบในสหราชอาณาจักรทำให้นับแต่นั้นเป็นต้นมาทาง Hasbro ต้องเปลี่ยนชื่อของ Dinobot พันธุ์ไทเซราทอปใหม่ โดยหลังจากปี สองพันสิบสอง ทาง Hasbro ได้ใช้ชื่อว่าสลักแทนชื่อสแลกแบบใน Transformers จี วัน แทน และนับแต่นั้นมาเราจึงไม่เจอชื่อสแลกปรากฏในสื่อไหนอีกเลย ยกเว้นจะมีแค่กรณีพิเศษเท่านั้น ต้นกำเนิดของ Dinobot ในซีรีส์ Transformers Animated จะแตกต่างจากสื่ออื่นๆ ที่เดิมพวกเขาเป็นเพียงแค่หุ่น animatronic ในสวนสนุกเท่านั้น แต่ถูกเมกาทรอนแอบดัดแปลงให้กลายเป็นหุ่นโดรนเข้าจู่โจมมนุษย์ แต่ด้วยพลังของ AllSpark ที่อยู่ในกุญแจที่ซาลีทำการครอบครองทำให้พวกหุ่น animatronic ที่เป็นสมุนของเมกาทรอนกลายร่างเป็นหุ่นไซเบอร์โทเนียนที่เรียกตนเองว่า Dinobot ด้วยความที่ไม่อาจควบคุมได้ และพฤติกรรมที่อาจเป็นอันตรายต่อมนุษย์ในเมือง พวก Dinobot ได้ถูกย้ายไปอยู่บนเกาะร้าง ปราศจากผู้คน แต่ในบางครั้ง พวกเขาก็มักตกเป็นเครื่องมือให้กับวายร้ายตัวอื่นๆ เช่นแบล็กอารักเนีย อดีตหวานใจของออปติมัส และเมลดาว มนุษย์กลายพันธุ์ เกม Transformers Fall of Cybertron ในปี สองพันสิบสอง ได้เพิ่มกลุ่ม Dinobot มามีบทบาทในเกม ที่เดิมเคยมีชื่อทีมว่า Riding Strike Coalition Force แบบ comic ของ Dreamwave เป็นหน่วยคอมมานโดที่โหดร้ายและอันตราย เดิมพวกเขาเคยมีโหมดทางเลือกเป็นยานพาหนะของไซเบอร์ทรอนมาก่อน แต่พวกเขาก็พลาดท่าถูกช็อคเวฟจับทดลอง ให้แปลงเป็นโหมดทางเลือกตามการศึกษาสิ่งมีชีวิตบนโลกผ่านสะพานอวกาศ พวก Dinobot สามารถแหกคุกออกมาได้ และได้ทำลายสะพานอวกาศของช็อคเวฟทิ้ง รวมทั้งสเลิร์ด Dinobot บอนโตซอรัสที่เคยเชื่อว่าน่าจะตายไปแล้ว ก็ได้ถูกเกียรติให้รอดชีวิตใน comic Transformers Beast Hunter โดยมีทีมทำความสะอาดของฝั่งออโตบอทเอาพบร่างที่นอนแน่นิ่งของสเลิร์ดเข้า และพาเขากลับมาออนไลน์อีกครั้ง อีกทั้งตั้งแต่สื่อ Align Continuity เป็นต้นมา Dinobot ไทรเซราทอปของเราจะมีการเปลี่ยนมาใช้ชื่อสลักแทนชื่อสแลกแทน ซึ่งส่งผลต่อสื่อรุ่นถัดมาอย่าง live action และซีรีส์การ์ตูนต่อจากนี้ด้วย Dinobot เคยเป็นกลุ่มตัวละครที่แฟนๆเรียกร้องให้มีการนำเข้ามาในภาพยนตร์ live action หลังจากที่หนังภาคแรกออกฉายในปี สองพันเจ็ด กระทั่งในปี สองพันสิบสี่ ภาพยนตร์ Age of Extinction ก็ได้ใส่เหล่า Dinobot เข้ามาในภาพยนตร์ เหล่านักรบบาบาเลียนที่ถูกล็อกดาวน์ตามจับมาจากดาวต่างๆนำมาขังไว้ในยานเทอร์มินอสกรงขังของพวกเขาอยู่ในโซนเดียวกับที่ขังออปติมัสพรามไว้ โดยพวกเขาถูกออปติมัสพรามปลดปล่อยออกมา แน่นอนว่ากิมล็อกได้เกิดคิดแข็งข้อ กระทั่งเมื่อออปติมัสสามารถสยบกิมล็อกลงได้เหล่า Dinobot ก็ได้เดินทางไปปกป้องเมืองฮ่องกงให้รอดพ้นจากแผนการร้ายของกาวาตอน สมาชิกในทีม Dinobot ของฝั่ง live action จะถูกเปลี่ยนให้ต่างจากต้นฉบับของ Generation วัน ประกอบด้วยกิมล็อกหัวหน้าทีมคนเดิม พร้อมด้วยลูกทีมอย่างสลักไทเซราทอป สคอน สไปโนซอรัส และสเตฟ เทอราโดดอนสองหัว พวก Dinobot ยังมีบทบาทต่อใน Transformers The Last Knight แม้จะมีแค่กิมล็อกกับสลักที่มีบทในหนังก็ตาม และยังคงเป็นปริศนาถึงการหายตัวไปของสคอนกับสเตฟ แต่พวกเขาก็ถูกแทนที่ด้วยเหล่ามินิ Dinobot หุ่นตัวจิ๋วทั้ง สาม ที่เคทเยเกอร์นำมาดูแลที่ลานขยะ โดยที่ไม่มีใครทราบเช่นกันว่ามินิ Dinobot เหล่านี้มีที่มาอย่างไร ใน concept art เดิมของภาพยนตร์ Age of Extinction จะมีแผนให้ทีม Dinobot ของฝั่ง live action มีสมาชิกเป็นเวโรซีแรปเตอร์ที่มีชื่อว่าสแลชที่มีจำนวนมากมายมหาศาลเป็นกองทัพ แต่ก็ถูกตัดออกจากในภาพยนตร์ ทั้งยังมี art design สลับจำหน่ายสินค้าของ Dinobot ที่มีชื่อว่าสล็อกที่แปลงร่างเป็นอพาโตซอรัสและสนาวสเตโกซอรัสที่ถูกทำเป็นของเล่นขึ้นมาด้วยเช่นกัน การมาของภาพยนตร์ Age of Extinction ในปี สองพันสิบสี่ ทำให้ Hasbro ผลักดัน Dinobot ให้กลายเป็นกลุ่มตัวละครสำคัญที่จะมีบทบาทต่อสื่อต่างๆ และผลิตภัณฑ์ของเล่นมากขึ้น และตัวที่โดนดันมากที่สุดก็คงเป็นใครไปไม่ได้ นอกจากกิมล็อกของเรานั่นเอง การ์ตูนแอนิเมชัน Transformers Robot in Disguise สองพันสิบห้า ได้มีการใส่กิมล็อกเข้ามาตามกระแสของภาพยนตร์ Age of Extinction จากบทเดิมในซีรีส์ที่ตั้งใจจะให้เป็นหุ่นยนต์สเตโกซอรัสที่มีชื่อว่า Backlash แต่การใส่กิมล็อกเข้ามาก็สร้างความขัดแย้งให้กับสื่อ Align Continuity อย่างมาก เพราะในสื่อนี้มีกิมล็อกอยู่แล้วในฉบับเกม Fall of Cybertron และเป็นตัวละครที่มีบุคลิกตรงข้ามกับใน Robot in Disguise อย่างชัดเจน จนทีมงานต้องหาทางอธิบายว่าในจักรวาลนี้กิมล็อกทั้งสองเวอร์ชั่นถูกนับเป็นคนละคนกัน แค่ดันมีชื่อและร่างแปลงเป็นทีเร็กเหมือนกันเฉยๆ อารมณ์เหมือนเราเจอคนหน้าเหมือนกัน และมีชื่อที่ซ้ำกันก็ว่าได้ ซึ่งในจุดนี้ก็ไม่แน่นอนว่าในอนาคตจะมีข้อมูลอ้างอิงชุดใหม่จากทีมงานมาปัดตกข้อมูลนี้หรือไม่ ทั้งใน Robot in Disguise สองพันสิบห้า ยังเผยหุ่นยนต์ Dinobot ตัวอื่นอย่างสโคลที่เป็นแองไคโลซอรัสที่ถูกจับกุมในช่วงซีซั่นหนึ่งและไทเซราช็อตที่เป็นมินิคอนรูปแบบไดโนเสาร์ อีกทั้งต้นกำเนิดของ Dinobot ในซีรีส์ยังได้รับการอธิบายว่าเป็นเผ่าพันธุ์ที่กำเนิดตามธรรมชาติ และมีนิสัยก้าวร้าวติดตัวมาแต่กำเนิด ซึ่งขัดกับเรื่องราวของเหล่า Dinobot ในฉบับเกมเช่นกัน กลุ่ม Dinobot ยังคงมีบทบาทต่อในซีรีส์ Rescue Bot Academy ที่เป็นซีรีส์สำหรับเด็กก่อนวัยเรียนที่เราจะได้พบกับกิมล็อก สเลิร์ตและสนาวในภารกิจฝึก Rescue Bot รุ่นใหม่ พร้อมด้วย Dinobot เวโลซีแรปเตอร์อย่างสแลชที่ถูกเพิ่มมาเป็นตัวละครสมทบในเรื่องด้วยเช่นกัน ในปี สองพันสิบแปด ได้มีการเปิดตัวร่างรวมของกลุ่ม Dinobot กลุ่มหลักที่มีชื่อว่าโวคานิคัสในของเล่นไลน์ Power of the Prime ที่ใช้กิมล็อก สลัก สนาว สเลิร์ตและสวูปในการรวมร่างเป็นคอมไบเนอร์รูปแบบเกตเตาตัวใหม่โวคานิคัสปรากฏตัวทั้งในซีรีส์ Prime War Trilogy ของค่ายมาชินิมาเพื่อช่วยโปรโมทของเล่น และปรากฏตัวอีกครั้งในซีรีส์ Cyberverse ซีซั่นสี่พร้อมกับเปิดตัว Dinobot คนอื่นๆ ที่เป็นกลุ่มหุ่นยนต์จากดาวดวงอื่น ที่ชื่นชอบกิมล็อกและนับถือกิมล็อกเป็นไอดอลจนถึงขั้นต้องปรับร่างแปลงของตนให้เป็นไดโนเสาร์เหมือนกับกิมล็อก ซึ่งในทีมมีเพียงกิมล็อกคนเดียวที่เป็นชาวไซเบอร์ทรอนขณะที่สมาชิกคนอื่นๆจะเป็นกลุ่มหุ่นยนต์ Transformers จากดาวดวงอื่นที่ตามมาสมทบทีหลัง โดยกิมล็อกได้จำแลงร่างเป็นไดโนเสาร์ตอนอยู่บนโลกเมื่อ หกสิบห้า ล้านปีก่อน และอาศัยอยู่ร่วมกับไดโนเสาร์ในยุคนั้น เขารอดจากการสูญพันธุ์ครั้งใหญ่มาได้ และหลับไหลอยู่บนโลกมานานหลายล้านปี เมื่ออยู่ในร่างไดโนเสาร์ กิมล็อกจะกลายเป็นคนที่มีสติปัญญาด้อยลง แลกกับพละกำลังที่มากขึ้น ตรงข้ามกับร่างหุ่นที่จะ balance ทั้งสติปัญญาและพละกำลัง ทั้งยังเป็นคนที่มีอัธยาศัยดี ไม่ได้เป็นหุ่นติงต๊องแบบใน Transformers จี วัน ดั้งเดิม Dinobot ในภาค Cyberverse ยังคงอิงธีมจากใน Transformers จี วัน ดั้งเดิม แตกต่างตรงที่สวูปเทอราโนดอนของเราจะถูกปรับให้เป็นหุ่นผู้หญิงคนเดียวในทีม พวกเขาได้ทำการรวมร่างเป็นโวคานิคัสด้วยพลังของ Enigma of Combination เพื่อเข้าต่อสู้กับ Sound Blaster และ Trypticon ในการปลดปล่อยเพื่อนๆให้รอดพ้นจากภาวะหยุดนิ่ง และได้ร่วมสู้ศึกเข้าต่อกรกับกองทัพของฐานในตอนจบของซีรีส์ Dinobot ยังคงมีบทบาทต่อสื่อ Transformers อีกมาก แม้จะมีเพียงกิมล็อกตัวเดียวที่เป็นตัวที่ดังที่สุด และได้พื้นที่เฉิดฉายมากกว่าใครเพื่อน แต่ Dinobot ตัวอื่นๆก็ยังคงเป็นสมาชิกที่พร้อมมีบทบาทเสมอ พร้อมกับของเล่นในไลน์ Studio Series แปดสิบหก ที่มีการนำเหล่า Dinobot กลับมาขายใหม่อีกครั้ง ในภาพลักษณ์ที่ตรงตามฉบับการ์ตูน จี วัน มากขึ้น Dinobot อยู่ร่วมกับสื่อ Transformers เสมอมา ในแทบทุกจักรวาลจะปรากฏการมีตัวตนของพวกเขา โดยส่วนใหญ่พวกเขาเป็นชาวไซเบอร์ทรอนมาแต่กำเนิด มีน้อยสื่อที่จะเขียนให้พวกเขาถูกสร้างขึ้นมาบนโลก ทั้งสมาชิกในทีมก็อาจมีการเปลี่ยนแปลงไปตามแต่ละสื่อที่นำเสนอ พร้อมกับเรื่องราวที่จะเนรมิตให้แตกต่างกันออกไป และก็จบลงไปแล้วกับเรื่องราวของเหล่า Dinobot ที่ปรากฏตัวตั้งแต่ซีรีส์แรกเริ่มใน comic ของ Marvel ไปจนถึงเกม ภาพยนตร์ และสื่อต่างๆในยุคปัจจุบัน ปิดท้ายก่อนจบคลิปในวันนี้ มีประกาศของเล่น Transformers ชุดใหม่จากงาน San Diego Comic Con สองพันยี่สิบห้า โดยสินค้าที่ประกาศมาในงานนี้จะเป็นสินค้าที่เตรียมจำหน่ายในปีหน้า โดยหนึ่งในไฮไลท์ใหญ่ของงาน คือการเปิดตัว Grimlock Age of Extinction ในรุ่น Titan Class นั่นเองครับ ซึ่ง Grimlock ตัวนี้เป็นของเล่นที่รับการทำใหม่ทั้งหมด ในขนาดที่มีความสูงประมาณโดยเฉลี่ย สามสิบหกถึงสามสิบแปด เซนติเมตร และร่างไดโนเสาร์ที่ปรับปรุงการขยับให้เยอะขึ้น กว่าตัวเก่าที่ทำเป็น Leader Class ตอนปี สองพันสิบแปด ซึ่งก็คาดว่าน่าจะเตรียมจำหน่ายภายในปี สองพันยี่สิบหก ได้ อีกทั้งยังเปิดตัว Quintus Prime จาก Line Age of the Prime ในรุ่น Deluxe Class และ Amalgamous Prime ในรุ่น Voyager Class พร้อมปล่อยภาพสมาชิก Combaticon อีก สาม ตัว ได้แก่ Blast Off Brawl และ Onslaught ที่เอามารวมร่างกันเป็น Bruticus ได้ เท่ากับว่าเหลือแค่ Swindle ตัวเดียวแล้วที่เราประกาศในทีมนี้ อีกตัวที่ผมสนใจเป็นพิเศษในงานนี้เลย ก็คือ Thundercracker จาก Line เอ เอส แปดหก ที่ทำการออกแบบใหม่ โดยอิงการแปลงร่างมาจากตัว Earthrise เก่าที่เป็นสินค้า Exclusive และหายากมากแล้ว เท่ากับว่าไม่ต้องหาตัว Earthrise อีกต่อไปก็ได้ เพราะมีของเล่นที่ Accurate ตรงตามในการ์ตูนมากกว่าตัวเก่าทำขึ้นมาแล้วนั่นเองครับ พร้อมกับยังมีของเล่นตัวอื่นอีกมากมาย ที่ทำการประกาศในงาน San Diego Comic Con และเตรียมวางจำหน่ายในอนาคตอันใกล้ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ